สวัสดีครับ พบกับตะขบหวานคลิปนี้ ผมก็ได้มาอยู่ที่ร้านช่างพันมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ช่างพันก็รับทำรับซ่อมนะครับ มอเตอร์ไซค์ทุกชนิด จนถึงรถยนต์เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ติดต่อช่างพันได้ ถ้าจะให้ซ่อมอะไรต่างๆนะครับ ก็วันนี้มาให้ช่างพัน ทำปลายท่อให้นะครับ ก็ให้ช่างพันมาเชื่อมจัดทรงท่อนะครับ ก็ตามที่เห็นเลย กำลังเริ่มกันแล้ว นี้ก็อยู่ในขั้นตอนเริ่มต้น ช่างพันก็ตัดปลายท่อออกนะครับ แล้วก็มา เชื่อมจุดยึดสลิปออนนะครับ ตามที่เห็นอยู่ แล้วแกก็มาไล่ นะครับ เดินตะเข็บให้มันแน่นหนา หลังจากนั้นแกก็ ไปเชื่อมตรง คอสวมของปลายท่อนะครับ นี่แกก็จะเดิน รอบคอให้มันแน่นหนาแล้วก็เรียบร้อยนะครับ แกก็เดินไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็สวยงามครับงานเชื่อมค่อนข้างดีแข็งแรงนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตอนนี้ ทดสอบเสียงกับทรง เสียงนุ่ม กำลังดีเลย ว้านี่ครับช่างพันครับ ช่างพันจัดให้ หลังจากทดสอบเสียงเสร็จแล้วก็มาลองดูทรงกับ กาบข้างนะ ดู นะครับ ดูช่างพันเขาเชื่อมให้ก็ ดีครับงานดี แล้วเดี๋ยวต้องเชื่อมหูยึดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็มาดูทรงกันก่อน ว่าจะประมาณนี้นะครับ สวยงามดุดัน นะครับ ท่อ Akrapovic นะครับ มาถึงขั้นตอนเชื่อมหูยึดปลายท่อครับ ช่างพันก็เริ่มจัดการเลย เชื่อมเชื่อมเชื่อม ครับ เชื่อมสองสามรอบเพื่อความแน่นหนานะครับ ตะเข็บแกก็ เป็นเกล็ดปลาสวยงามเลยทีเดียว แล้วแกก็พ่นสีเก็บให้เรียบร้อย และแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการจัดทรงท่อนะครับ ปลายท่อ Akrapovic ที่ร้านช่างพันมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ทรงสวยงามนะครับ ตามที่ผมคิดไว้เลย คือช่างพันเขาเข้าใจแล้วก็แนะนำในการจัดทรงได้ดีมากครับ ก็คือดูงาน เส้นสายทุกอย่างองศาทุกอย่างแนบชิดกับตัวรถสวยงามครับผม สมกับ ฝีมือจริงๆ ครับ ช่างพันมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับร้านช่างพันนะครับ ก็อยู่ติดกับถนนสุวรรณสอนเลย เอ่อเลย แพทย์แผนไทยวัฒนานครมา ประมาณร้อยเมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือก็จะมีร้านข้าวร้านน้ำนะครับ อยู่ตรง ข้างร้านช่างพันเลยครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะมา ทำรถซ่อมรถ หรือ จัดทรงท่อหรือจัดทรงรถอะไรต่างๆนะครับ ช่างพันเขาให้คำปรึกษาได้นะครับ ก็มาอุดหนุนหรือมาแวะเวียนมาเยี่ยมยามกันได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับร้านช่างพันมอเตอร์ไซค์ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและรับชม ตะขบหวานนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เสียงดูนะครับ นี่ครับ นี่ ขอบคุณช่างพันครับ